เอาจบไปเหรอไวจัง ผมเองตกใจเลยเกียร์เทียโอ้ my god คุณผู้ชมหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิครับ อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม OhBankz นะฮะและในตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Rangers X นะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำทีม เอ เอฟ เค นะครับจบสองนาทีนะในการลง Easter Event นะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งเป็นทีมที่ผมงงมากครับว่ามันลงมันลงมันลงสองนาทีได้ไงต่ำกว่าสองนาทีได้ไงครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปแนะนำตัวละครในทีมกันเลยครับแล้วที่ตัวแรกครับดาวเด่นนะคุณผู้ชม ทัตสึมากิครับผม มาพร้อมกับ buff ปีกนะ ศูนย์จุดห้า ครับ อีโวเทียเป็น Ultra นะคุณผู้ชม ของก็เป็นของแจกหมดเลยนะครับ เป็นเซตน้องตายสามชิ้นนะครับเฮ้ยเซตอีเวนต์เนี่ย เซต drop จากอีเวนต์นะสามชิ้นนะครับแล้วก็ของรางวัลเลเวลครับ ก็ทัตสึมากินะครับสามารถหาได้จากตู้นี่เลยคุณผู้ชม ตู้ summer เลยตู้ summon นะพูดผิดครับ ตู้ summon นะตัวถัดไปครับคุณผู้ชมน้องต่ายครับต่ายดำนะผมขอเรียกว่าต่ายฮิวแล้วกันชื่อในเกมจะเป็นบันนี่โกนะครับผมขอเรียกว่าต่ายฮิวแล้วกันเข้าใจง่ายนะฮะ ก็ มาพร้อมกับ buff ระยะไก่ครับ <laughs> ไม่มีปัญญาสุ่ม buff ลุงครับคุณผู้ชมอืมอีโวเทียจะเป็น Ultra นะครับเกียร์จะเป็นอ่ามงกุฎนะคุณผู้ชมครับผมจะใส่มงกุฎหลบให้น้องสักสามสิบนะเพราะว่าเอ่อเพื่อที่แบบว่าเวลาบอสตีครับจะมีโอกาสหลบเนาะบอสตีไม่โดนประมาณเนี้ยเผื่อยืนนานฮิวเผื่อยืนนานฮิวเลยยืนฮิวนานขึ้นครับ เสื้อกระทะก็เป็นอ่าเซตอีเวนต์กระต่ายฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นของฟรีนะเป็นลด cooldown เก้าเปอร์เซ็นต์ skill กดนะครับก็หน้าที่น้องแหละ เอามาฮิวเออทำให้น้องยืนนานขึ้นโดยใส่อีเวอเรสเข้ามาครับและตัวสุดท้ายคุณผู้ชมครับผมไม่เคยคิดเลยครับว่า ให้มีเขาเข้าทีมครับก็สามารถจบต่ำกว่าสองนาทีได้ครับก็คือ Evo Saber นั่นเองครับมาพร้อมกับ buff ไก่ครับ <laughs> ตัวนี้ผมก็ไม่มีปัญญาสุ่ม buff ลุงให้น้องเช่นกันนะครับแต่ก็งงครับว่าเอ้ยไม่มี buff ลุงมันก็ลงต่ำกว่าสองนาทีได้ไงวะอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันต่อนะครับ ก็ผมจะใส่เป็นมงกุฎนะครับจะมีต้าน damage นะต้าน damage skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ หลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ค้อนครับ ต้าน damage skill ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็หลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะเดี๋ยวดูนะฮะ หลบหลีกก็จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ต้าน damage skill หกสิบสี่ครับ ส่วนของที่เหลือสองชิ้นก็เป็นของฟรีนะ อันนี้ก็ drop จากอีเวนต์ครับ อันนี้ก็ของเลเวลครับผู้ชม แต่ในส่วนของอันเนี้ยผมไป craft เพิ่มมาในชิ้นหนึ่งอืม ไป craft ให้น้องต่ายตัวเมื่อกี้แล้วซึ่งตอนแรกผมคิดว่า <laughs> ผมคิดว่าเซเบอร์มันต้องมี buff ลุงใช่ไหมคุณผู้ชมแต่งงคือเฮ้ย ผมไม่มี buff ลุงก็ลงต่ำกว่าสามนาทีครับอืมโอเคคุณผู้ชมครับและผมมั่นใจว่าตัวละครสามตัวเนี้ยคุณผู้ชมสามารถหาได้ครับอ่ะหาได้แน่นอนครับ หาได้ง่ายด้วย ย้ำอีกรอบนะทัตสึมากิหาได้จากนี่ฮะ สุ่มตู้ครับเซเบอร์ก็สุ่มตู้ครับ ส่วนน้องตายดำนะ น้องตายฮิวนะครับ ก็เปิดไข่ Easter Event ครับ โอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่ามันออกเยอะมากคุณผู้ชม อ่ะ ให้ดูใน ไอ ดี ผมนะ ตายเยอะจัด อุ้ย ไม่ได้ต้องการขิงต่ายตัวนี้นะ <laughs> ไม่ได้ต้องการขิงต่ายแครอทนะ นี่นี่ต่ายดำ เนี่ยป่ะ เพียบเลย คุณผู้ชมหาได้อยู่แล้วครับ ถูกว่า เออ เซตนี้แหละ เล่นได้ทุกคนครับ หาได้ง่ายแน่นอน อ่า เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูนิ้วกันต่อคุณผู้ชม ต่อไปดู stat ครับคุณผู้ชม พร้อมแล้วคุณผู้ชม อืม ผมก็ยังไม่เข้าใจว่า <laughs> เซเบอร์ไม่มี buff <laughs> มันจบไปได้ยังไง งงครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดมี buff อ่ะ เออ ผมจะไม่ ผมจะไม่ตั้งข้อกังขาและสงสัยนะ อันนี้คือผมไม่มี buff ลุงด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาจุดทำเลทองนะคุณผู้ชม เปล่า <laughs> ยืนตรงไหนก็ได้ครับ แค่ต้องการแบบว่า ยืนดูครับ อ่ะ ถัดไปครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมแนะนำในส่วนของโปรแกรม เอ เอฟ เค นะครับ ก็คือโปรแกรม โปรแกรมอะไร โปรแกรม Auto Clicker แหละนะฮะ ก็ใช้ได้ทั้งมือถือนะ แล้วก็ Emulator นะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมเล่นใน Emulator นะครับ ก็คือจำลองมือถือนั่นแหละ ใช้วิธีการเดียวกันนะ ก็โหลดได้ที่ Play Store ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็ไปอนุญาตเข้าถึงครับ โหลดค่าใหม่ครับ เข้ามาในเกมครับผม อ่า ในคลิปที่แล้วนะครับ มีคนคอมเมนต์ถามผมว่า พี่ครับพี่ พี่ตั้ง อ่า พี่ตั้งหน่วงเวลาเท่าไหร่ ผมไม่ได้ตั้งนะ เพราะผมขี้เกียจ คุณผู้ชมจะตั้งก็ได้ แต่ผมขี้เกียจไง ผมไม่ตั้งอะไรเลยฮะ ปุ่มแรกปุ่มโหวตครับ คุณผู้ชม ปุ่มที่สองครับ ปุ่มเลือกทีมครับ ปุ่มที่สามก็กดเลือกในส่วนของอัปเกรดนะฮะ ทัศวกิครับ ปุ่มสี่ก็อัปเกรดเซเบอร์ครับ ปุ่มห้าก็อัปเกรดน้องต่ายฮิวครับ อ่ะเดี๋ยวผมปิดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งค่าปุ่มไปก่อน ปุ่มก็ตั้งค่าประมาณนี้แหละ <laughs> แล้วก็ปุ่มที่หกครับ ปุ่ม retry ครับ ก็คือปุ่มเล่นซ้ำมาแหละคุณผู้ชม โอเค ครบปุ่มแล้ว แล้วก็กดปุ๊บ อ่ะ พร้อมเริ่ม แล้วก็รอรับชมผลงานครับว่าจบกี่นาทีนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเวลาในการลงอะครับคุณผู้ชมมันจะมีการแกว่งนะครับอาจจะลงไปถึง หนึ่งจุดสามเก้า หรือว่าอาจจะแบบว่ามากสุดถึงสองนาทีนะก็คือมันขึ้นอยู่กับว่า เราตีบอสมิดไหมเห็นไหมคุณผู้ชม เราตีบอสมิดไหมบอสตีเรามิดไหมประมาณเนี้ยครับ เห็นไหมน้องตายตายดำฮิวรัวๆเลยคุณผู้ชมฮิวไวมากประมาณเก้าวิเห็นปะ เห็นไหม ทีมยืนนานเลยอ่ะ <laughs> โอเคตอนนี้อัพ max หมดเรียบร้อยเนาะ เอาจบไปเหรอไวจัง ผมเองตกใจเลยเกียร์เทีย โอ้ my god คุณผู้ชม หนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิครับ โอ้ my god ไวจัด เดี๋ยวขอลงอีกสักสองรอบแล้วกันคุณผู้ชมเนาะ ลงอีกสักสองรอบแล้วกัน เดี๋ยวจะดูนะครับว่ามันไวที่สุดเท่าไหร่นะหรือว่าอาจจะแบบเด้งไปสองนาทีไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูฮะ เพราะว่าตอนที่ผมทดลองอ่ะผมยังไม่ได้ใส่ค่าหลบหลีกให้น้องต่ายดำเพิ่มไง ต่ายฮิวอ่ะอันนี้ผมไปใส่หลบหลีกเพิ่มเข้ามาให้เขาไง มันก็เลยแบบยืนนานขึ้นกว่าเดิมครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีมงกุฎหรือว่าค้อนใส่หลบหลีกให้น้องต่ายดำนะ มันก็จบประมาณไม่เกินสองนาทีครับผู้ชม ผมลองมาแล้วอืม โอ้ยืนทั้งวันน่ะคุณผู้ชม <laughs> บอกเลยว่ายืนทั้งวัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเซเบอร์มันถึกยืนทนนานขนาดนี้เนาะแล้วดูทัศมกีมัน <laughs> เลือดหยุ่มหยิมมากคุณผู้ชม เห็นไหมบอส skill ไม่ถึงนะบางทีอ่ะอ่ะมาน้องฮิวหน่อย อ้าวไม่ทันได้ฮิวครับคุณผู้ชมจบแล้วเรานี้จบเท่าไหร่ หนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดอืม อืม ก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม หนึ่งนาที หนึ่งนาทีอะไร หนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ด โอเค ก็เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับทีม เอ เอฟ เค นะที่ผมแนะนำนะ และรีวิวให้ดูนะครับ เป็นไง งง งงไปไกลตาแตกเลย มาถึงผมเนี่ย ผมงงที่สุดคือเซเบอร์ครับคุณผู้ชม มัน เฮ้ย มัน มัน มันเก่งไง คือหนึ่งเลยคุณผู้ชมครับ น้องยืนนานมาก น้องยืนนานมาก อืม สองก็คือเนี่ย ตรงนี้ damage น้องก็แรงครับ อืม เข้าใจว่าแรงอยู่เนาะ สิบวิ สิบวิทำ damage หนึ่งหมื่นก็น่าจะ น่าจะความไวน่าจะมาจากตรงนี้ด้วย ตัวเซเบอร์ครับ ช่วยทำ damage ด้วยครับ แล้วก็น้องยืนนานด้วยครับ แล้วยิ่ง อ่า การมาของน้องต่ายเนาะ ต่ายฮิวครับ ยิ่งแบบฮิวทีมก็คือแบบไม่ต้องเกิดใหม่ฮะ ยืนตีอยู่งั้นนะครับ ก็ดีเลยฮะ ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดผมสุ่ม buff ให้เซเบอร์ได้ buff ที่ดีกว่านี้นะ อืม น่าจะแบบว่าลงได้ไวกว่านี้นะครับ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ รบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะฮะ เพื่อช่วยเปิดการมองเห็นให้กับช่องผมนะครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ